อีกสักคนหนึ่งก็แล้วกันนะคะ คนนี้ก็เป็นศิลปิน
ครับ
แล้วก็เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยช่างศิลป์ด้วย
อ๋อ
คุณอุหฤทัยม่วงบุญศรีนะคะ ก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ยกเอาตำราของอาจารย์ศิลป์พิลศรีมานะคะ บอกว่าศิลปะคือความงามและความดี ศิลปินต้องมีพุทธิปัญญา มอบแสงสว่างให้ปุถุชนในสังคมเกิดปัญญา ถ้ามอบความเกลียดชังให้สังคมไม่เรียกว่าศิลปะค่ะ
โอ้นี่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีมีคำพูดของท่าน ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับซึ่งคนที่จบศิลปากรหรือไม่ได้จบศิลปากรแล้วก็อยู่ในแวดวงศิลปะเนี่ย ก็ให้ความนับถือเพราะท่านเป็นผู้บุกเบิกศิลปะแบบสมัยใหม่ในบ้านเราเนี่ยนะ
ค่ะ
มีอยู่คำหนึ่งนะผมจำได้เลยท่านบอกว่าต้องเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ก่อน เรียนรู้ให้เข้าใจความเป็นมนุษย์ก่อนที่จะเข้าใจเรื่องศิลปะ
อื
นี่ประมาณนี้นะ
ม อืมอืม
โอ้แบบคมมากเลยนะครับนี่หลายคนพูดเรื่องศิลปะกันโอ้โหเป็นฉากๆดูเท่มากเลยนะครับแต่ก็
อืม ค่ะ
ขัดแย้งกับสิ่งที่ตัวเองพูดนะบางคนพูดเรื่องอต้องเท่าเทียมเรื่องอะไรแต่เขาเขาพูดชื่อตัวเองเฉยๆไม่เรียกพี่โมโห
<laughs> โอ้โห
โมโห
แล้วยังไม่นับรวมพฤติกรรมอะไร
<laughs> นี่ นี่เอาไปเอามาเนี่ยจากคนที่แบบเอาว่าตรงๆกันนะผมก็ไม่รู้จักหรอกนะ
เต็มไปหมดเลยนะ ค่ะ ค่ะ
คืออาจจะรู้จักในวงเขาอะแต่ว่าคนทั่วไปก็ไม่ได้รู้จักอะไรมากมายตอนนี้โดนขุดประวัติโอ้โหตั้งแต่ชาติปางก่อนมาเลย
แล้วหนักหน่วง
หนักหน่วงรุนแรง
ประวัติหนักหน่วงถึงพฤติกรรมความเป็นอาจารย์ ไปทำอะไรที่ไม่ดีบ้างเนี่ยนะคะ
ฮะ
ไม่เล่าแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้โดนขุด ก็ ก็ในเมื่อออกมาหาแสงอ่ะ
ฮะ
ก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ว่าโดนขุดเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ